สวัสดีครับ ผมยักษ์นะครับ พบกันอีกเช่นเคย วันนี้เราอยู่กันที่ SATS EV Station นะครับ สาขารังสิตปทุมธานีนะวันนี้เนี่ยเราไม่ได้จะมาแนะนำรถไฟฟ้านะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาแนะนำรถสามล้อน้ำมันนะซึ่งก็มีเสียงเรียกร้องกันมามากพอสมควรนะครับ ว่าเอ๊ะของเรามีรถน้ำมันจำหน่ายไหมนะฮะซึ่งลูกค้าบางท่านเนี่ยอาจจะต้องการใช้ขับขี่ระยะทางไกล แล้วก็ต้องการความเร็วในการขับขี่ แล้วก็สามารถที่จะเติมน้ำมันแล้วก็ใช้งานได้ตลอดเวลานะฮะซึ่งตัวรถน้ำมันเนี่ยก็จะตอบโจทย์ทางด้านนี้เลยนะครับ แต่ว่าอัตราความสิ้นเปลืองนะครับการ maintenance นะในเรื่องของความประหยัดเนี่ยก็จะสู้รถไฟฟ้าไม่ได้นะอันนี้ก็จะเป็นข้อเขาเรียกว่าเปรียบเทียบกันลูกค้าท่านใดที่เหมาะที่จะใช้กับรถน้ำมันนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับวันนี้นะเรานำผลิตภัณฑ์ของ Ryuka นะครับ Ryuka เนี่ยก็เป็นโรงงานผลิตนะครับที่ใหญ่มาก Ryuka เนี่ยก็ให้แต่งตั้งเราเป็นตัวแทนนะครับที่กรุงเทพและปริมณฑลนะเราลองมาดูกันนะครับว่าตอนนี้รุ่น Ryuka เนี่ยที่เรานำมาเนี่ยเป็นรุ่น Blue เก้า เอส สาม นะฮะซึ่ง Blue เก้า เอส สาม เนี่ยจะมีเขาเรียกว่าอัปเกรดประมาณ ห้า ส่วนด้วยกันนะครับอ่าก็คือในส่วนของจอไมค์ นะฮะก็มีการปรับเปลี่ยนจอไมค์นะครับให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะฮะบอกระดับความเร็วนะแล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของเกียร์นะครับแล้วก็ตัวฝาครอบแฮนด์นะครับแล้วก็อันนี้เกียร์วัดน้ำมันนะฮะซึ่งตอนนี้นะก็ทำการติดตั้งตรงนี้เลยดูง่ายนะครับแล้วก็อีกอันนึงพักแขนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็ใช้เป็นตัวไฟเบอร์กลาสนะครับทำมาค่อนข้างสวยงามเลยอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือรูปทรงกระบะที่มีการพัฒนาดัดแปลงให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นครับรถของ Ryuka คันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องขนาด หนึ่งร้อยสิบ ซีซีนะครับเป็นเครื่องสี่จังหวะหนึ่งสูบตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนเพราะว่าบ้านเราเนอะเป็นเมืองร้อนอ่าก็มีพัดลมช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนเนี่ยเอ่อถือว่าจะช่วยได้มากๆเลยนะครับแล้วก็ระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับเป็นระบบคาร์บูเรเตอร์นะครับไม่ใช่เป็นหัวฉีดเนอะถามว่าเฮ้ยทำไมรุ่นใหม่ๆไม่ใช่หัวฉีดนะต้องเราต้องเข้าใจนะครับรถพวกนี้ส่วนใหญ่ก็ใช้เพื่อการเกษตรและเพื่อการค้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบคาบูเนี่ยสามารถดูแลรักษาได้ง่ายกว่าระบบหัวฉีดนะครับการ maintenance เนี่ยก็ง่ายๆนะครับเป็นระบบที่ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทาง Ryuka ก็เลยเลือกใช้ระบบคาร์บูเรเตอร์นะครับเพื่อง่ายต่อการซ่อมบำรุงนะครับแล้วก็ระบบการสตาร์ทนะครับก็คือสตาร์ทเท้าแล้วก็สตาร์ทแบบระบบไฟฟ้าซึ่งก่อนทำการสตาร์ทเนี่ยเราควรจะต้องเข้าเกียร์ N นะฮะเพื่อง่ายต่อการ สตาร์ทครับ stop เนี่ย no no ต้อง โอเค ระบบขับเคลื่อนนะครับเป็นระบบเพลาส่งกำลังนะฮะซึ่งก็มาจากตัวเครื่องยนต์นะครับเข้าเข้าเพลาแล้วก็ไปที่ตัวเสื้อเพลานะฮะเพื่อขับเคลื่อนล้อหลังนะครับให้สามารถขับเคลื่อนรถคันนี้ไปตัวรถนะครับมีขนาดความกว้างเมตรสิบเซนความยาวรถนะครับสามเมตรสิบนะครับแล้วก็ความสูงรถนะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรสี่สิบเซนติเมตรนะฮะซึ่งอันนี้ก็คือเป็น sizing ของตัวรถนะครับแล้วก็ตัวกระบะนะกระบะจริงเนี่ยก็คือหนึ่งเมตรห้าสิบคูณเมตรสิบนะแต่เราวัดด้านในเนี่ยด้านในจะอยู่ที่ในการบรรทุกนะครับจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรหนึ่งเซนนะครับความยาวเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งเมตรสี่สิบสองเซนนะซึ่งกระบะเนี่ยสามารถเปิดได้ สามด้านเลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู หนึ่ง สอง นะครับกระบะสามารถเปิดได้สามด้านนะครับอ่า โอเค เปิดได้ทุกด้านเลยนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยรถประเภทนี้นะครับเหมาะใช้เพื่องานการเกษตรหรือใช้เพื่อการค้าก็ได้นะครับเพราะว่าเอ่อใน ความเร็วของรถมอเตอร์ไซค์ขนาดหนึ่งร้อยสิบซีซีเนี่ยนะครับเป็นความเร็วที่ทางบริษัทแนะนำเนอะควรขับขับขี่ด้วยด้วยความเร็วไม่เกินประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงถามว่าจริงๆสามารถขับได้เร็วกว่านั้นไหมสามารถขับได้เป็นร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่ว่าก็มีความอันตรายมากเพราะว่าจริงๆแล้วรถสามล้อเนี่ยเราไม่ควรขับเร็วนะยิ่งถ้าบรรทุกหนักๆเนี่ยยิ่งไม่ควรอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ความเร็วเนี่ยก็ควรจะต้องเหมาะสมด้วยนะครับ น้ำหนักรถ Ryuka นะครับก็จะหนักอยู่ที่ประมาณสองร้อยเก้าสิบกิโลกรัมนะฮะนี่คือตัวน้ำหนักรถนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางบริษัทแนะนำให้บรรทุกไม่เกินสามร้อยเก้าสิบกิโลกรัมสำหรับรุ่นหนึ่งร้อยสิบซีซีนะถามว่าน้ำหนักเนี่ยสามารถบรรทุกได้มากกว่านี้ไหมสามารถบรรทุกได้มากกว่านี้นะครับแต่ว่าที่เราแนะนำก็คือเอ่อทำให้การใช้งานเนี่ยไม่เกิดการสึกหรออย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราบรรทุกมากกว่านี้เนี่ยการสึกหรอของเครื่องยนต์เนี่ยก็จะตามมานะครับเครื่องหน้านะครับเป็นระบบ telescopic นะครับนี่ อ่านะครับเป็นระบบ telescopic การสะเทือนนะครับแล้วก็ระบบ การสะเทือนหลังก็จะเป็นแหนบขนาดห้าชั้นนะครับเพื่อใช้ในการบรรทุกเลยนะครับการเชื้อเพลิงนะครับเราก็สามารถที่จะเติมน้ำมันเชื้อเพลิงใส่ในถังน้ำมันตรงนี้นะฮะก็หนึ่งหนึ่งความจุเนี่ยก็จะประมาณสิบลิตรนะครับซึ่งทางบริษัทเนี่ยก็ทำการ test แล้วนะครับก็คืออัตราสิ้นเปลืองเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบกิโลเมตรต่อลิตรนะฮะหมายความว่าสิบลิตรเนี่ยเราสามารถวิ่งได้ถึงสองร้อยกิโลเมตรกันเลยทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าระยะทางจะมากจะน้อยเนี่ยก็อยู่ที่มือแล้วก็อยู่ที่น้ำหนักในการบรรทุกด้วยจะแปรผันกันนะครับสำหรับรุ่น Ryuka Blue เก้า เอส สาม เนี่ยนะครับราคาเพียง เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะฮะซึ่งราคาตัวนี้เนี่ยยังไม่รวมระบบเกียร์ slow ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าลูกค้าต้องการใช้เกียร์ slow เนี่ยลูกค้าสามารถติดตั้งเกียร์ slow เพิ่มเติมได้นะครับเกียร์ slow ใช้ในกรณีไหนนะฮะใช้ในกรณีที่ท่านเองท่านอยู่ในภูมิภาคที่เป็นภูเขานะครับหรือใช้ในการที่ท่านจะบรรทุกสินค้าหนักๆโดยที่วันนี้เนี่ยตัวเนี้ยน้ำหนักบรรทุกอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบกิโลนะฮะถ้าท่านไม่ได้บรรทุกเกินสามร้อยเก้าสิบกิโลแล้วก็ขึ้นเกือกม้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีเกียร์ slow นะครับท่านสามารถใช้รุ่นนี้ได้เลยขับในทางราบแต่ถ้าท่านบรรทุกสามร้อยเก้าสิบกิโลแล้วขึ้นภูเขาหรือทางลาดชันบ่อยๆนะครับอยู่ในเขตที่มีภูเขาสูงนะฮะเราแนะนำให้ท่านติดตั้งเกียร์ slow นะครับเกียร์ slow จะมีสองระดับด้วยกันคือเกียร์ low กับเกียร์ high นะซึ่งวันนี้เนี่ยในการใช้เกียร์ slow เนี่ยเขาเขาจะเป็นเรียกว่าเป็นการทดเฟืองนะเมื่อท่านเข้าสู่เกียร์ slow แล้วเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับการขับเกียร์ไอเกียร์ของรถยนต์ไอรถรถมอเตอร์ไซค์นะครับซึ่งเกียร์ของรถมอเตอร์ไซค์กับระบบเฟืองอ่ะจะจะแยกแยกกันเลยนะเพราะฉะนั้นเกียร์ slow เป็นการทดเฟืองนะครับทำให้รถเนี่ยมีกำลังในการขับขี่สูงมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ก็ไม่มีความเร็วสำหรับรถ Ryuka Blue เอส สาม เนี่ยมีระบบเกียร์ด้วยกันสี่ระดับนะครับแล้วก็มีเกียร์ถอยหลังด้วยนะวันนี้เนี่ยเราลองมาดูนะครับในเรื่องของการ maintenance นะครับในเรื่องของการดูแลรถของตัว Ryuka นะครับจะต้องมีอะไรบ้างเราจะต้องมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกๆระยะนะครับซึ่ง ครั้งแรกเนี่ยในการ run-in คือ หนึ่งพัน กิโลเมตรแรกนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนแล้วก็เปลี่ยนถ่ายทุกๆ สี่พัน กิโลเมตรนะครับโดยที่เราใช้น้ำมันเครื่องเนี่ยครับในการเปลี่ยนถ่ายเนี่ยจะใช้ปริมาตรประมาณหนึ่งลิตรนะครับแล้วก็อันที่สองเลยก็คือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ถอยนะฮะซึ่งน้ำมันเกียร์ถอยเนี่ยนะครับก็จะใช้ครั้งแรกก็คือเปลี่ยนถ่ายทุกระยะสามร้อยกิโลเมตรสำหรับการ run-in ครั้งแรกแล้วก็เปลี่ยนถ่ายทุกๆ หนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับซึ่งเกียร์ถอยเนี่ยตรงนี้เราจะใช้น้ำมันเกียร์หรือน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ยเบอร์เก้าสิบหรือหนึ่งร้อยสี่สิบแต่ทางบริษัทแนะนำหนึ่งร้อยสี่สิบเลยเพราะว่าความหนืดของน้ำมันเกียร์เนี่ยนะครับจะมีความหนืดมากกว่าทำให้การสึกหรอเนี่ยน้อยลงแล้วก็ราคาแตกต่างกันนิดเดียวนะครับเราใช้น้ำมันเกียร์ถอยเนี่ยใช้ในปริมาณประมาณแค่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย มิลลิลิตรเท่านั้นเองนะครับในส่วนต่อไปก็คือเพลาหลังที่เป็นส่วนของการขับเคลื่อนนะครับซึ่งตัวเพลาหลังเนี่ยนะฮะเราก็ใช้ระยะเดียวกันคือ run-in สามร้อยกิโลแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเพลาหลังเนี่ยทุกๆ หนึ่งพัน กิโลนะครับซึ่งเราจะใช้ปริมาตรเนี่ยประมาณสามร้อยห้าสิบมิลลิลิตรถึงสี่ร้อยมิลลิลิตรนะครับสำหรับน้ำมันตัวเพลาหลังนะครับแล้วก็ใช้น้ำมันนะครับเบอร์เก้าสิบหรือเบอร์หนึ่งร้อยสี่สิบอย่างที่บอกครับแนะนำหนึ่งร้อยสี่สิบนะฮะเพราะว่าความหนืดหนืดมากกว่าแล้วคุณสมบัติในการดูแลรักษาเนี่ยดีกว่าแล้วราคาแตกต่างกันนิดเดียวนะในส่วนของระบบเกียร์ slow นะครับอย่างที่บอกนะเกียร์ slow เรามีด้วยกันสอง speed คือเกียร์ low แล้วก็เกียร์ high นะครับซึ่ง การเข้าเกียร์ slow เนี่ยเขาเรียกว่ามีระบบ engine brake engine brake คืออะไรสมมุติว่าท่านบรรทุกสิ่งของหนักๆนะครับลงจากทางลาดชันหรือภูเขาเนี่ยแหละนะแล้วท่านถ้าไม่มีระบบการเขาเรียกว่าฉุดเอ่อหรือว่าทดเฟืองเนี่ยท่านจะต้องทำการเหยียบเบรกนะซึ่งจะเป็นสาเหตุหนึ่งเลยที่ทำให้เบรกไหม้นะฮะหรือผ้าเบรกหมดเร็ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบ Engine Brake เนี่ยจะช่วยท่านนะครับในการที่ท่านขับขี่ลงจากทางลาดชันนะครับมันเป็นมันเป็นการเขาเรียกว่าทดเฟืองนะครับทำให้รถเนี่ยค่อยๆขับเคลื่อนลงจากทางลาดชันลงมานะซึ่งเป็นการถนอมระบบเบรกของท่านนะครับสำหรับเกียร์ slow นะครับก็จะต้องมีการถ่ายน้ำมันเกียร์ของเกียร์ slow ด้วยนะครับก็ใช้ปริมาตรประมาณสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะฮะระยะ run-in ก็คือสามร้อยกิโลนะครับแล้วก็ทุกๆระยะ หนึ่งพัน กิโลก็ต้องมีการถ่ายน้ำมันตัวนี้ด้วยนะครับก็น้ำมันก็จะเป็นเบอร์เก้าสิบกับเบอร์หนึ่งร้อยสี่สิบเช่นกันเพราะฉะนั้นน่ะในส่วนของระบบน้ำมันที่เราใช้น้ำมันเกียร์หรือน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ยนะครับก็จะมีระบบเกียร์ slow เกียร์ถอยหลังนะครับแล้วก็ระบบเฟืองท้ายนะฮะก็ใช้ระยะ run-in สามร้อยกิโลเมตรทำการถ่ายนะครับมีสามส่วนนะครับน้ำมันเฟืองท้ายเกียร์ถอยหลังแล้วก็เกียร์ slow นะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะถ่ายทุกๆ หนึ่งพัน กิโลเมตรแล้วก็สำหรับรถ Ryuka นะครับรุ่น Blue เก้า เอส สาม นะฮะเราจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่สีแล้วก็สามารถที่จะติดตั้งหลังคากันแดดกันฝนได้นะครับแต่ว่าวันนี้นะเรายังไม่ได้ทำการติดตั้งเนอะสีที่เรามีเนี่ยก็จะมีสีเขาเรียกว่าสีเทาดำนะฮะสีเนี้ยผมบอกเลยสียอดนิยมนะครับแล้วก็สีส้ม นะฮะสำหรับคนที่ชอบสีจัดๆแจ่มๆเนี่ยสีส้มนะครับแล้วก็สีน้ำเงินครับ แล้วก็สีแดงครับ อ่าสำหรับรุ่นนี้เรามีสีสีให้เลือกนะฮะก็ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถ Ryuka นะครับที่จะใช้ในการบรรทุกสินค้าใช้เพื่อการค้านะฮะต้องการความเร็วนะต้องการเขาเรียกว่าเออไม่ต้องเสียเวลาในการชาร์จแบตเตอรี่เอาง่ายๆเลยนะครับท่านก็เออเติมน้ำมันก็สามารถวิ่งได้ถึงประมาณสองร้อยกิโลเมตรกันเลยทีเดียวนะครับก็แวะมาที่นี่ครับ แซท อี วี Station สาขาสี่มุมเมืองรังสิตการเดินทางมาที่ร้านเนี่ยถ้าท่านเดินทางมาจากทางดอนเมืองนะครับก็ให้อ้อมสะพานนี้นะครับอย่าขึ้นถ้าขึ้นท่านจะกลับไปที่สะพานใหม่ต้องวนรถกลับไปที่ดอนเมืองอีกครั้งหนึ่งหรือถ้าท่านลงสะพานนี้นะครับ แล้วไม่สามารถที่จะหักเลี้ยวเข้ามาได้นะครับให้ท่านเลยไปอีกนิดนึงครับไปจอดที่ลานที่ดินที่ว่างเปล่านะครับก็สามารถที่ไปจอดชั่วคราวได้นะครับแล้วก็เดินมาดูรถที่ร้านเรานะฮะก็การเดินทางง่ายๆครับไม่ได้ยุ่งยากนะครับก็ก่อนเดินทางก็ศึกษาเส้นทางนิดนึงครับสำหรับวันนี้ Ryuka สี่มุมเมืองรังสิตปทุมธานีก็ขอกราบลาไปก่อนครับสวัสดีครับ